ไอทีวีตอนเย็นลูกตีพ่อตาต้องชวนชื่นคาเฟ่ จะไปเที่ยวคาเฟ่ไม่รู้จะไปที่ใดเชิญไปเชิญไป ชวนชื่นคาเฟ่ไงพี่ ชวนพ่อชวนแม่คนแก่ชรามาสนุกถูกตามาเฮฮาอยู่หน้าทีวี นักร้องเด็กเสิร์ฟนิสัยดีๆโซนนิ่งก็ไม่มีไอทีวีเขามีดารามีทั้งตลก นักร้องหญิงชายหมุนเวียนกันไปไม่ให้มีซ้ำหน้า5:30ไปถึง6 โมงจะมองแจ้งมองเปิดจอทีวีมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องจูนนะครับจากอุดมศักดิ์ชวนชื่นวันนี้มาร้องเพลงเปิดรายการให้เรานะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่บรรยากาศของความสนุกสนานกับชวนชื่นคาเฟ่นะครับคุณผู้ชมครับตลกหลายๆคณะนะครับสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับมีทั้งตลกน้องใหม่ตลกเก่านะฮะเราจะนำเสนอท่านตลอดนะครับและวันนี้นะครับเรามีตลกน้องใหม่ของชวนชื่นคาเฟ่นะครับแต่ว่าเป็นระดับอาจารย์ที่ศิลปินตลกทุกท่านเนี่ยรู้จักกันดีนะครับวันนี้เขาจะนำความสนุกสนานมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับลองมาดูสิครับว่าตลกน้องใหม่ของชวนชื่นนั้นจะดีเด็ดขนาดไหนครับกับพวกเขาหามีไอเดียทองเปียซุปเปอร์โจ๊กครับ
ครับ สวัสดีครับ โอ้โห ดีใจมากเลยฮะที่มีโอกาสได้มาเป็นน้องใหม่ของชวนชื่นคาเฟ่แต่ก็มาวันนี้ไม่ใช่มาคนเดียวนะครับผมมีนักร้องจากต่างประเทศที่จะให้ผู้เกียรติได้สนุกสนานก่อนด้วย ขอเชิญนักร้องจากต่างประเทศครับ โอ้โห นี่ดูลีลาโอ้โห มาฮะมาฮะมาฮะเป็นไงครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเปี้ยงจูบด้วยนี่จับมือโอ้โหใช้ได้โอเค เดี๋ยวผมจะไปล่ามทักทายแทนนะฮะฮัลโหล
เม็ดยาง
you come from
โอ้ยคำฟอร์มย้อน
อ๋อเขามาจากลอนดอนครับ
อุดรครับ
ทำไมมาจากทางนั้นล่ะครับ
265/8ถนนทหารหนองขอนขวางซอยจินข้ามอำเภอเมี่ยงจังหวัดอุดรธานี
โอ้โห บอกละเอียดถี่ถ้วนเลย
บ้านขายใส่กรอกเจ้าของบ้านซื้อบุญเยี่ยมกับสมภารครับ
โอ้แล้วมากับใครครับ
เดินทางบนมาคนเดียวครับ
มากับใคร
มากับตลกดังจากภาคอีสานครับ
ไหนขอดูตัวหน่อยฮะโอ้โห
ตลกดังตลกดังตลก่ดังจากภาคอีสา
นี โอ้โห โอ้โห
น
แล้ว โอ้โห
ตลกดังตลกดังตลกดังจากภาคอีสา
โชว์เต็มที่ นี่ เชิญข้างบนฮะเชิญข้างบนอันนี้ตลกดังจากภาคอีสานนะฮะ
ครับผม
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ปังปังปังนี่แหละครับเสียปังใครเบสตางค์ให้เสียปัง20
โอ้ยเป็นตลกมักน้อยฮะ
20 บาทนี่ไส้กรอก4 ตัวครับ
โอ้โห
อายุเท่าไหร่ครับเสียปั้ง
4 ขวบครับ
อ๋อ4 ขวบ
4 ขวบเรียนชั้นไหนครับ
อนุบาล2/2ครับ
วันนี้เสียปั้งเดินทางมาชวนชื่นคาเฟ่เมื่อกี้นี่เดินมาหลังเวทีนี่นะ สาวๆทักผมเป็นเสียงเดียวกันเลย
ทักว่าไง
ไปไหนมาพี่ฟิล์ม
เจฟัตภูมิ
ฟิล์มชัยภูมิ
ก็แล้วเลยดิ
นี่ถามไม่จริงแล้วเพลงอื่นเขาร้องได้อีกไหมฮะ
ฮะ
ไปร้องเพลงอื่นได้ไหม
ได้ครับ
เพลงที่เขาร้องได้นี่นะ
ฮะ
มันเป็นเพลงที่กำลังฮอตกำลังฮิตเลย
เหรอเด็กร้องได้แล้วคุณร้องได้เหมือนเด็กไหม
อ้าวอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยฟิล์มรัฐภูมิครับได้รับสายตรงมาเลย
ฮะ
ร้องให้พี่น้องชาวชวนชื่นคาเฟ่รับฟังกัน3 เพลงด้วยกันครับ
เพลงแรก
คนแถวไหน
เชิญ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 
คนแถวไหน คนแถวไหน
อ่ะ
แถวไหน คนแถวไหน
อ่ะ
แถว โอ้ย
เอาทำไมไม่ร้องอ่ะ
นี่ฟิล์มรัฐภูมิไม่ใช่พรศักดิ์ส่องแสง
คุณประกาศเพลงอะไร
คนแถวไหน
ก็เขาเล่นแถวบ้านเขาไง
เขาอยู่แถวไหนเนี่ย
นนทบุรีไม่เกี่ยวกับบ้านคุณ
มากันกี่ชิ้น
4 ชิ้น
ไหน4 ชิ้น
นี่ไง
เห็นมี3 ชิ้นเอง
นี่อีกชิ้นหนึ่งอ่ะยืนอยู่หน้ากอง
อันนี้ของแถมนี่
ของแถมฮะ
แบบนี้ฟิล์มร้องไม่ได้ครับพี่น้องครับ
อ้าวทำไมฮะ
ฟิล์มต้องร้อง8 ชิ้น
จะร้อง8 ชิ้น
ถูกต้องแล้วครับ
บอกที่ครับรายการชวนชื่นคาเฟ่จะร้องกี่ชิ้นก็ได้
3 ชิ้นผมกลับบ้านเลยดีกว่า
ดนตรีเชิญหน่อยครับเชิญหน่อยฮะ
ฟิล์มต้องการ 8 ชิ้น
แม่จะร้อง 8 ชิ้น บอกเชิญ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 
ไอ้ 3 ชิ้นร้องไม่ได้ แล้ว8 ชิ้นจะได้ไหม
อ่ะ
ฟิล์มตกใจทำไมครับ
ขึ้น จางวางแปะขึ้นมาทำไมครับ
อ้าวเมื่อกี้ฟิล์มประกาศอะไรไว้ครับ
ผมต้องการดนตรี8 ชิ้น
นี่ไง1 ใน 8ที่ฟิล์มต้องการ
นี่อะไรเนี่ย
กองครับ
กะละมัง
บอกว่ากองครับ
กะละมัง
กองครับ
กะละมัง
บอกว่ากองครับ
บอกว่ากะละมัง
โอ้ยเดี๋ยวบังคับหน้าแหกเลย
กองอะไรอ่ะ
กองสะบัดเอวครับ
เขามีแต่กลองสะบัดชัย
อันนั้นถูกต้องเลยครับของเหนือครับเดินทางไกลมาลำบากค่าใช้จ่ายแพงครับอันนี้แน่นอนฝาก
กลอง
สะบัดเอว
สะบัดเป็นเพลงได้เหรอครับ
อย่าว่าแต่สะบัดเป็นเพลงเลยครับเป็นจังหวะให้ฟิล์มร้องได้ทั้งคืนเลยครับ
โชว์หน่อยครับ
ได้ครับ
ดีเนาะ เอ๊ะเล่นให้ผมสัก3เพลงหน่อย
แค่3เพลงนะครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับจบคูณ3เพลงผมก็ไปอยุธยาต่อครับ
อยุธยากลับกรุงเทพเลย
ออกไปพาชีฮะ
พาชีกลับมานี่ก่อน
ทะลุไปลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ประดังกันตังสงขลาสมิลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีลำปางเมืองตรังสตูลลำพูนชุมพรบ้านดอนชัยยาราชสีมาหัวหินปราจีนเมืองกาญนครสวรรค์เชียงใหม่ลำนารายพิจิตรอุตรดิตถ์เพชรบุรีบ้านหมี่อุบลสกลนครปฐมนครพนมสุรินทร์บินไปโกลกวกมาอุดรแล้วกลับมานอนพระรามเก้า
แสดงว่าชอบเที่ยวชวนชื่นคาเฟ่
ชอบมากเลยครับ
ขอบใจมากเลยทีเดียว
ขอบคุณครับ
เพิ่งได้ชิ้นแรกครับท่านผู้มิก นี่ใครเอาอะไรเนี่ยถังใส่สีขึ้นมาทำไมเนี่ย
กองพี่น้อง
ไอ้นี่มันถังใส่ข้าว
นี่กระเดื่องพี่
อันนี้มันฝาหม้อ
แผลพี่
เอารวมกัน
กองชุด ไม่รู้จักเหรอ
ตีได้เป็นชุดๆมา
ตีได้
เดี๋ยวเอาชุดแรกให้ฟังหน่อย
เอาเพลงอะไร
สามชา
สามชา
มัน
ได้
มันจะเป็นกองชุดได้ยังไง เอาแล้วครับ ตะลุงหน่อย ตะลุง ว่าอ้อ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  เอาตีตะลุงได้ด้วย ตีตะลุงก็ได้เนี่ย อีกจังหวะครับ ตะป้า
เอามาทำไม เขามีแต่ตะลุง
นี่คุณไม่ได้ทุกจังหวะอ่ะเนี่ย
ไม่ได้
เอาแบบกระจายเลยได้ไหม
เอาแบบกระจาย
ตีให้กระจายเลย
เอาแบบกองแตกเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวจัดให้น้อง
จัดมาหน่อย
เอาลองดู
กระจายเลยนะ ไม่ต้องให้จอกระจายนะเอาให้กองกระจาย กระจาย
กระจายไหมอะ
ทำไม
เจ้าประคุณลุนช่องกระจายแบบนี้ผมไม่ร้องแล้วครับ
อ้าวคุณจะไม่
มาแบบไม่ได้รับเชิญเลยนะเนี่ย
ทำไมงงอะไรฮะ
เข้ามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อเป็นนักดนตรีต่างประเทศ
สัมภาษณ์ให้ผมฟังหน่อยครับ
ได้ฮะอยากจะรู้ใช่ไหม
ครับผม
แบะแบะปูแบะปูปู
แบะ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 บู
เขามาจากบางลำพูครับ
บางลำพู
ครับ
อยากจะทราบว่าเขามาทางรถทางเรือหรือทางอากาศครับ
อ๋อแบะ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 
ตุบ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 พับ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  พับพับพับ
วิ่ เขาบอกเขามาทางอากาศฮะเขาบินมาพับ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 บังเอิญกระด้งด้านฝาหลุดเหลือแต่ด้านซ้ายตัวเขาหมุนวีดหล่นลงพื้นปุ๊บ
ไม่ใช่เครื่องบิน
แล้วฟิล์มว่าอะไร
กระหัง
เรื่องฝีมือการตีกลองเขาเก่งนะ
ตีโชว์หน่อยครับ
ไม่เชื่อลองดูดิตีโชว์เขาดู
โชว์เลยนะครับ
โอ้โหได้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 อ่ะ
ใจร้อนมากเลย
ปุ๊บ ใช้ได้ไหมฮะ
หันหลังตีหน่อย
ได้แวบ ใช้ได้ไหมฮะเป็นไง
เป็นภาษาใบ้สี่คำ
ว่าไง
เมี่ยงพระม่งโตร
แปลเป็นไทย
รักนะเด็กโง่
อย่าไปนั่นอะไรเขามากใช้ได้ใช้ได้คุณไม่น่าเชื่อเลย
เขามีของมาเล่นนะครับ
มีฮะร้องเลยดีกว่าไหมฮะ
ร้องยังไม่ได้หรอครับ
ทำไมฮะ
เอาชามกับช้อนลงไปก่อน
อันนี้แหละเมโลดี้เลยเมโลดี้เพลงเลยครับ
ชามกับช้อนจะเป็นเมโลดี้ได้ไงครับ
ไม่เชื่อฟังเสียงเลยฟังเสียง
โชว์สักนิดหนึ่ง
นี่ เป๊ะ
เป๊ะครับ
เอาร้องเลยฮะ
1 2 3 4 4 ชิ้นร้องไม่ได้หรอครับ
เอาทำไมฮะ
8 ชิ้นถึงจะร้อง
อะไรของคุณนี่ยุ่งจริงๆจะร้องกี่ชิ้น
8 ชิ้นครับ
เดี๋ยวจัดให้เอามาอีก4 ชิ้นนี้แล้ว มา โอ้จะร้องก็ไม่บอก
การ8 ชิ้น อีก4 ชิ้นจะได้ไหม แค่4 ชิ้นร้องไม่ได้
จะเอ๋ฟิล์ม ทำไมฟิล์มไม่ร้อง
ดนตรีไม่ครบอ่ะ
ขาดกี่ชิ้น
ขาด4 ชิ้น
ฟิล์มไม่ต้องไปไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวชาคิดจัดให้
โอ้ยชาคิดซะด้วย
อาชาคิดมาคนเดียวจะจัดได้ไงตั้ง4 ชิ้นครับ
ฟิล์มอย่าดูถูกเขานะ
ทำไมอ่ะ
เขาจัดให้ได้
จัดได้เหรอ
ฟิล์มฟังก็แล้วกัน
จัดมาให้ฟังหน่อยสิ
ขาดกี่ชิ้นนะ
4 ชิ้น
ฟังนะ เป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เอางี้ผมว่าร้องเลยดีกว่าฮะร้องเลย
ฟังกันซะเลยครับเพลงแรกครับ
เพลงของใครครับ
เดวิดอินทรี
ชื่อเพลงครับ
ฝากแฟนผมด้วย
สวยไหม
สวยสิ
ขาวไหม
ขาว
หน้าตาเป็นยังไง
ตานี่กลม
คิ้ว
คิ้วโก่ง
จมูก
โด่งปากเรียว
หู
ตั้ง
คน
หมา เดวิดอินทรีครับ ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน แล้วพี่ค่อยสอนก็ได้
ร้องท่อนสองเลย
ท่อนแรกก็หงิกรับทานแล้วครับ
เอ๊ะคุณทำไมมีปัญหาแล้วเกิดทำไมไม่ร้องให้จบประกาศแล้วอ่ะ
เปลี่ยนเพลงเลยดีกว่าครับ
คุณจะเปลี่ยนเพลงอะไร
ของพี่เบิร์ดครับ
เบิร์ดเพลงอะไรฮะ
โอละหนอ My Love
โอ้แล้วหนอ
ครับผม
ร้องได้อะ
ได้ครับ
ร้องเลย
เอาเชอรี่มาร้องคู่หน่อย
อ๋ออยากได้เชอรี่เชอรี่เอ้ยมาเชอรี่เร็ว
ครับผม อุ๊ยเชอรี่จ๋า
จ๋า
นี่ถามจริง
ทำไมจ๊ะ
เสื้อสั้นหรือว่าพุงเชอรี่ปิ้น
เด็กชวนชื่น
พร้อมที่จะร้องหรือยังจ๊ะ
จ้ะ
ขอ test ภาษาอังกฤษนิดนึงได้ไหม
ได้
อย่างผู้ชาย
Man
ผู้หญิง
Lady
กระเทย
ตุ๊ดสิ
อู้เขาร้องได้ครับตกลงเลยครับโอ้ละหนอ My Love ครับ ฝากเอาไว้ก่อนนะเพราะที่วันนี้ไม่เอาละเรื่องราวเอาคืนไว้ก่อนนะไว้รอให้ถึงเมื่อวันพระวันพระไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียวเข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียวถ้าหากจะรักกับพี่รอหน่อยคนที่คอยท่าจะกลับมาหาเงินทองมากมาย พอตาแม่ยายไม่ดูถูกรับเคยคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเรือนหอไว้รอเธอหลังใหญ่ โอละนอนน้องรอดีๆเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติของทำบุญเอาไว้คงไม่หนีไปไกลตาพี่จะกลับมาให้2 ปี อย่าเต้นครับจางวางแปะ อันตราย
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
สุดยอดเลยอาจารย์เปีย
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือคิดได้ยังไงฮะเนี่ยเอาพวกของเครื่องใช้อะไรที่มันเหลือๆนี่มาทำเป็น
ก็เราคิดว่าของที่เราไม่ใช้แล้วเราจะไปทิ้งไปก็เสียผลประโยชน์เปล่าๆ
ครับ
ก็เอาของสิ่งที่เหลือใช้มารีไซเคิลมาทำเป็นดนตรีเป็นอะไรก็ได้
โอ้โหกู๊ดไอเดียมากเลยนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับนี่คือทองเปียซุปเปอร์โจ๊กนะครับซึ่งเป็นตลกระดับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับและสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วละครับนะฮะโอ้โหเหือแตกนะ <laughs> จริงๆเลยเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับเราจะพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับ
ใช่แล้วครับผมชื่อว่าการกล้วยครับ
การกล้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เขากิน fruit salad แล้วหนูกินอะไรจ๊ะ
เบรกฟัส
นี่ เขากิน breakfast หนูกินอะไรจ๊ะ
เบคแฮมค่ะ
กฤษดานะ
ครับ
ไอ้กฤษดาได้เขียนไง
โอ้ยตายตาย กอไก่
ก็แค่นั้นแหละกอไก่ตัวอะไรอีก
รอลือ
รอเรือสระอึ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอจุฬา
ผิดแล้วผิดแล้ว
โอ้ยแล้วมันเขียนยังไงได้รอลือเนี่ย
ถอถุงมีหางอะนะ
ครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่รู้ไม่ได้ ปุ๊บตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ พบกัน สนุกไหมล่ะ
สนุกครับชวนชื่นคาเฟ่